อ๋อ สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเช่นเคยครับพี่น้องครับผม เหมือนเดิมครับ เมียใส่ไปซื้อของพี่น้องเอ้ย ไปร้านค้าเด้อพี่น้อง บรรยากาศต้นไม้สวยๆ งามๆ ครับ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วครับพี่น้องครับผม พามาชมบรรยากาศอันหนาวเย็นของเมืองช่องฟิตครับ พี่น้องเอ๋ย ไปแสดงกล้ามดากอยู่ร้านค้าแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งหิมะตกน้อยๆ พี่น้องเอ้ย แต่ก็หนาว -11 องศาครับวันนี้โดยประมาณ โอ้ บันไดหยังเนาะนี่ โอ้ บันไดหนีไฟ บันไดแบบว่าฉุกเฉินจังซี้พี่น้อง แล้วนี่ปีนลงมาว่าซั่น โอ้ย บางทีนะพี่น้อง มืดจื้อคือ โอ้ย พุ้น บรรยากาศเมืองช่องฟิต พี่น้องครับผม พุ้น รถเมล์สีเหลือง อ้อยต้อย ก้อย ต้นไม้ก็จะประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับผม โอ้โห สวยงามครับพี่น้องนะ บรรยากาศว่าอยู่เมืองสวรรค์ ขาวโพลนไปหมดครับหิมะ มีแต่สวยๆ ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม พุ้น สวยงามบ่ครับทั้งที่ ทางนี้มันก็ถืกไฟมันก็สิสวยงามเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ แต่หนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงามอยู่ครับ แต่หนาวครับผม ร้านค้าคือเก่า ใส่หมวกมันเท่เด้พี่น้อง ปิดหูพร้อมเด้นี่ ว่ามันจะเย็นอยู่หูครับผม หมวกแบบว่ากันความหนาวครับ ต้องปิดหูครับ บ่ซั่นหูหนาวนี่ก็หนาวไปเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ หลังคาคือมีแต่หิมะเนาะนี่ ป้ายรถเมล์นี่ เขาเจ้าถ่ารถเมล์ อุ้ย เสียงสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ยนะ หิมะเอเล่ พี่น้องเอ้ย พุ้นหนาวว่าซั่นจักหน่อย ไปเล่นหิมะเนาะ พุ้นน่ะ ขึ้นไปเล่นกันทางพุ้น พุ้น เฮ้ย นี่ก็งามเลยพี่น้อง นี่ ต้นไม้เด้นี่พี่น้อง ต้นอื่นเด้นี่ เฮ้ย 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 ลูกน้องทักทายพี่น้องเอ้ย ร้านค้าเหมือนเดิม ร้านค้า โอ้ ต้นคริสต์มาสพี่น้องเอ้ยนะ ต้นคริสต์มาส มันก็แจกฟรีเลยครับ อันนี้เป็นหยอดกระป๋องครับ หยอดกระป๋องเอาเงินพี่น้อง ร้านค้านี่พี่น้องนะ